โอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะโคนามิประกาศแล้วนะครับผมไม่มีซีซั่น3แน่นอนแต่จะเปลี่ยนเป็น eFootball 2023 แทน เปลี่ยนภาคไปเลยนะครับผม <laughs> เปลี่ยนภาคไปเลยโอ้โห นะฮะ22เพิ่งมาแล้วก็ทำได้ไม่ดีเท่าไหร่เปลี่ยนเป็น23เลยจบนะครับผม นะฮะโอเคเรามาดูนะครับผมเนี่ย โคนามิได้แจ้งไว้แล้ว นะฮะได้แจ้งเอาไว้แล้วว่าจะมีการนะครับผม จะมีการ เปลี่ยน เป็นปี 23 นะครับผมนะจะมีการอัปเดต จากปี 22 เป็น PES 23 โอ้ติดปาก PES ว่ะ <laughs> นะจาก eFootball 2022 เป็น eFootball 2023 นะในปลายเดือนสิงหานี้นะครับผมปลายเดือนนี้ นะฮะปลายเดือนนี้ก็ จะมีการนะครับผมยกเนื้อหาไปในปี 23 ก็คือพวก coin GP อะไรอย่างเงี้ยจะไม่หายก็จะถูกยกไปนะครับผมนะฮะมี100 coin ก็ได้100 coin ไปก็คือไม่หายอ่ะพวก coin พวก GP พวก eFootball Point นักเตะManager โค้ดอะไรอย่างเงี้ยใน Object ต่างๆคือไม่หายนะฮะไม่หายแล้วก็โบนัส boost แล้วก็อะไรสักอย่างแล้วก็พวกตั้งค่าอะไรคือยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะแต่จะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยตรงพวก นักเตะแล้วก็ โค้ชที่มีการ ถูกลบหรือหมดลิขสิทธิ์หรืออะไรเงี้ยก็จะมีการถูกลบเปลี่ยนแปลงออกไปนะครับผมออกไปนะฮะโอเค แล้วก็จะมีการออกแบบการ์ดนักเตะใหม่ด้วยนะครับผมจะมีการออกแบบการ์ดนักเตะใหม่ด้วยนะแล้วก็จะมีการอัปเดตครั้งใหญ่นะอัปเดตใหญ่ในเดือนพฤศจิกานะฮะจะมีการอัปเดตใหญ่ในเดือนพฤศจิกาแต่อันนี้ก็แต่ปลายเดือนนี้ก็อาจจะเป็นการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนภาคเฉยๆอารมณ์แบบ เปลี่ยนเป็นปี 23รายละเอียดต่างๆก็เหมือนเดิมยังเหมือนเดิมเปลี่ยนแค่พวกนักเตะนิดหน่อยนะก็เปลี่ยนชื่อเป็นปี 23 แต่ในเดือนพฤศจิกเนี่ยอัปเดตใหญ่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกรอบหนึ่งนะครับผมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกรอบหนึ่งนะฮะโอเค ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะฮะยังไงสนใจกันไหม เป็นการประกาศที่ตกใจเหมือนกันเพราะว่าอะไร PES 22เพิ่งจะมานะครับผมแล้วจะเปลี่ยนเป็น PES 23แล้วก็เลยตกใจว่าเชียร์22ไม่ดีตรงไหน แต่ก็ยังว่าแหละมันไม่ดึงคนนะครับผมเป็นการเปลี่ยนภาคที่ไม่ดึงคนทุกปีเนี่ยอะถ้าพูดถึงโคนามิเปลี่ยนภาคนะ จาก18มา19จาก19มา20จาก20มา21เนี่ย คือดึงคนดึงผู้เล่นให้เข้ามาเล่นเกม PES เนี่ยค่อนข้างเยอะคือดึงได้เยอะมากอะ ดึงคนเข้ามาเล่นได้เยอะมากคือมีอะไรให้ลุ้นมีอะไรให้ตื่นเต้นคือสนุกนะครับผมคือสนุกนะครับแต่พอเปลี่ยนมาเป็น eFootball 2022 เนี่ย ปุ๊บมันรู้สึกว่า มันเปลี่ยนไปนะครับผม มันเปลี่ยนไปอะไรหลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปนะซึ่งโคนามิก็พยายามที่จะ แต่ทำให้มัน ให้มันดีขึ้นแหละ แบบแตกต่างจากตัวเดิมอะ แตกต่างจาก PES อะนะแต่มันก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จเอาจริงๆนะปีนี้ ไม่ได้ประสบความสำเร็จในปี 22 นะครับผมไม่ได้ประสบความสำเร็จเลย ซึ่ง Legendary ก็ใช้ทองเปิดเปิดโคตรยาก ซึ่งส่วนตัวผมก็ไม่อิน <laughs> ไม่ค่อยอินกับการเปิดแบบนี้นะซึ่งการเปิดเนี่ยมันเหมาะกับการเปิดแบบบล็อกดอมากกว่า ซึ่งใจ GP เปิดอะไรเงี้ยนะถ้าจะเติมเงินจริงมันต้องให้ง่ายกว่านี้ ซึ่งบางคนเติมหมด 3-4 พันไม่ได้สักตัวอะไรเงี้ยผมก็เคย มันก็เลยไม่ค่อยอินแหละมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่แนวนะครับผม ซึ่งโคนามิแม่งแก้ไวนะแก้ไว เปลี่ยนจาก22เป็น23เลยแต่23ก็น่าจะไม่ต่างกันมาก <laughs> เอาจริงพูดตรงๆนะ น่าจะไม่ต่างเรื่องการเปิดบอลเรื่องของค่าพลังนักเตะอะไรอย่างเงี้ยถามว่าปีนี้สมจริงไหมพวกค่าพลังได้สมจริงก็สมจริง แต่มันไม่ค่อยดึงผู้เล่น นะครับผมคือมันไม่ค่อยดึงคนอะมันไม่ค่อยดึงดูดอะมันไม่ค่อยว้าวอะนะครับผมมันสมจริงเกินไปหรือเปล่า <laughs> พวกค่าพลังพวกอะไรเงี้ยอ่ะอย่างเช่น standard อย่างเงี้ย feature อย่างเงี้ย legendary อย่างเงี้ยซึ่งค่าพลังมันเท่ากันเลยเว้ยมันคือมันสูสีกันอะ บางตัว standard ไม่ดีกว่า legendary อะคิดดูดิเนี่ยมันก็เลยรู้สึกแบบ ก็เฉยๆอะ <laughs> เฉยๆอะมี standard full team standard มันก็โหดแล้วอะไรเงี้ยมันอาจจะสมจริงแต่มันไม่ดึงคน ไม่ดึงคนผลกระทบที่ตามมาก็คือไม่มีใครเติมไม่มีรายได้เกมไม่พัฒนานั่นแหละนะครับผมเกมไม่พัฒนานั่นแหละแล้วก็มีแต่การอัปเดตเดิมๆ Legendary เดิมๆมันก็เลยแบบอะไรวะ <laughs> เป็นปีที่แบบผิดหวังนะ22เนี่ยผิดหวังแต่ก็รีบเปลี่ยนเป็นปี23นี่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเหมือนเดิมไหมแต่ก็ไม่ได้ต่างจากเดิมมาก นะครับผมไม่น่าต่างจากเดิมมากนะครับผมโอเคประมาณนี้นะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.